หรือว่าตอนนี้จะถึงคราวตกต่ำของเว็บขายปลีกอันดับหนึ่งของจีนอย่าง Taobao ไปแล้วจริงๆ ตอนนี้ Taobao ได้เสียแชมป์เว็บไซต์ขายดีไปเรียบร้อยแล้วปูนสอนนำเข้าสินค้าจากจีน ถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องนี้อยู่อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยค่ะ อย่างที่เรารู้นะคะว่า Taobao เป็นเว็บขายปลีกอันดับหนึ่งของประเทศจีน รั้งแชมป์มาอย่างยาวนานค่ะ แต่เมื่อต้นปีของปีที่ผ่านมา มีแอปแอปหนึ่งค่ะ เขาได้แซงหน้าผู้ใช้งานต่อวันหรือที่เราเรียกว่า Daily Active User ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือแอป pinduoduo pinduoduo เนี่ยมียอดผู้ใช้งานต่อวันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนต่อวัน ในขณะที่ Taobao เนี่ยมีผู้ใช้งานต่อวันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคน ข้อมูลอีกอันที่ได้มาก็คือว่าผู้ขายใน Taobao ตอนนี้คือลดจำนวนลงมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Taobao กันแน่ pinduoduo นะเขามีจุดเด่นในการที่ยิ่งซื้อรวมกันยิ่งถูก ส่วนใหญ่นะส่งฟรีในประเทศจีนนะก็เลยทำให้ผู้ซื้อเนี่ยที่